เอาโอกาสนี้เนี่ยเพื่อหลอมรวมความชัดเจนว่าตุลาการภิวัตน์ที่ไม่เห็นหัวประชาชนอะไรเงี้ยต้องไม่มีในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คือโอกาสนี้มันเป็นโอกาสที่หา clarity ความชัดเจนเรื่องนี้
เหมือนกับที่ไม่เอารัฐประหาร
ใช่
อันนี้ต้องชัดเหมือนกัน
ใช่ก็คือว่าไม่ใช่ว่าคนไทยไม่เคารพศาลแต่ว่ามันเหมือนกับเมืองไทยอ่ะพอคุณสวมหัวโขนอ่ะ
ฮะ
มันมีหัวโขนแล้วก็มีอำนาจตามหัวโขนนั้น แต่ clarity คือต้องไม่มีการมอบอำนาจไปให้องค์คณะบุคคล ที่เป็นอำนาจในการที่จะ cancel decision การตัดสินใจของประชาชนเลย
ครับ
ไม่ว่าพรรคนั้นจะชื่อเพื่อไทย ก้าวไกล ประชาชนอนาคตใหม่ ไทยรักไทย หรือแคนดิเดตนายกจะเป็นใครก็ตาม จริยธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดเองได้เลยเวลาไปใช้สิทธิ์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า มีพรบพ้นมลทิน แต่คุณธรรมนัสลงสมัครอีกรอบเนี่ย ผมเอาไม่เอาเนี่ย ผมเห็นแล้วผมรู้ ผมอาจจะอยากเลือกคุณธรรมนัสก็ได้
อืม
ผมตัดสินแล้วว่าผมให้อภัยเขา นั่นคือ decision ทางจริยธรรมของผม ผมไม่ต้องให้ศาลมาตัดสินแทน อย่างเช่นชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เคยทำอาบอบนวด พอเขาลงอ่ะก็มีคนบอกว่าเฮ้ยทางจริยธรรมถูกต้องได้ไหม ก็คนเขาตัดสินเองไงว่าเขาจะให้อภัยหรือเปล่า
อืม อืม
ช่อโดนตลอดชีวิตคนเราคิดได้เอง ว่าคนเนี้ยมีหรือไม่มีจริยธรรม
อืม อืม
ไม่ใช่มอบอำนาจตัดสินเรื่องนี้ไปไว้ที่ศาลฎีกาหรือศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกามีอำนาจตัดสินคนตลอดชีวิตนะ
อืม
เรื่องจริยธรรมซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่เลย ไม่ควรจะเขียนไว้ในกฎหมาย
อืม
เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เราเห็นคนที่มันไม่มีจริยธรรมจริงๆเนี่ยเราไม่เลือกหรอก
เรา เราเป็นคนตัดสิน
อืม
แล้วจริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เลือกเรื่องด้วยเรื่องจริยธรรม
อืม
เขาเลือก political hero คุณคิดว่าถ้าเอาเรื่องจริยธรรมเนี่ยอย่างทรัมป์มันจะหาเสียงมันจะได้คะแนนไหมมันไม่ได้หรอก
อืม
ทรัมป์มันไม่ได้มีจริยธรรมสูงส่งอะไร แต่มันเอานโยบายซึ่งตอบสนองฐานเสียงของมันมามอบมาหาเสียง คือระบบการเลือกตั้งอ่ะมันไม่ใช่ระบบที่จะให้ใครที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์มาตัดสินเรื่องจริยธรรมมันขัดแย้งกัน เพราะถ้าคุณเอาเรื่องกลไกให้คน 9 คนตัดสินเรื่องจริยธรรมมันคือสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามกับประชาธิปไตย
อืม
อืม
ประชาธิปไตยมันคือ popularity contest
ครับ
ไม่ได้ดีเสมอไปนะ
อืม
ได้ผู้นำที่ดีและไม่ดี มันเป็นอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าคุณจะไม่เอาประชาธิปไตยเลย แล้วมีองค์คณะบุคคลเลือกนายกให้เรา ก็พูดมาตรงๆ เพราะผมก็ทำใจมาแล้วครึ่งทาง
อืม
ใช่ไหมว่าองค์คณะบุคคลซึ่งเป็นศาลรัฐธรรมนูญ หรือเป็นสว มาจากการสรรหาโดยผู้พิพากษา
อืม
ได้เลือกนายกโดยที่ประชาชนไม่ได้เลือก
ฮะ
ก็พูดมาตรงๆ
อืม
เพราะว่าถ้าจะตัดสินเรื่องจริยธรรมเราตัดสินเองได้
อืม
คุณกับผมไปเลือกตั้งนะ
ครับ
คนที่ลงสมัครไม่ได้มีจริยธรรมสูงกว่าเรานะ เราเลือก option ที่โอเคที่สุด
ใช่
อืม
ใช่
ที่มีให้เลือก
ใช่
เราไม่ได้เลือกคนดี เราไม่ได้ต้องการดีหรือไม่ดีเลยเราต้องการคนที่เราชอบเว้ยที่มันจะทำในสิ่งที่เราอยากให้มันทำหรือบางคนผมเลือกเพราะว่าผมรู้สึกคนนี้มันให้กำลังใจประชาชนดี
นั่นคือ point
มันเป็นแนวแบบนักสู้ ก็แค่นี้ผมก็เลือก ผมไม่สนเรื่องมันทำนโยบายเลย นั่นคือ decision ของผม